จะได้ตลอดเลย
โอ้ ค่ะแม่
จักเป็นหยังกดตัวใดไปก็ได้ แม่ขอหยังขอปู่เงินปู่ทอง เพิ่นก็ได้หมด ขอหยังก็ได้ บ่เคยได้ก็ได้แหม
โอ้ ค่ะ เอา แม่พิษคะ บัดนี้ก็สวัสดีอีกเทื่อนึงก่อนเด้อ เพราะว่าแอด Pore Pareวยเนาะ
จ้า
เพราะว่าคุณแม่ก็
จ้า สวัสดีค่ะ
คุณแม่ดึงสายบุญเนาะ สายบุญมาทางคุณแม่ก็หลายเด้อค่ะ คุณแม่คะ
จ้า อันจังว่าอันหมู่เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็อยากได้ ก็อยากถามเนาะ ก็ว่า เออ ว่าอันสายบุญก็มีหยังเพิ่นก็โทรมานี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าอันให้เบอร์โทรไปเด้อ บ่ได้ตั๋วได้ต้มดอก ซั่นดอก
ค่ะ
อันก็ได้ซุมื้อ ได้โชคได้ลาภซุมื้อซุมื้อ
ค่ะ
อันขายของก็ขายดีดี
ค่ะ
หมู่พวกเพิ่นก็ถามถาม
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ตั๋วได้ต้มดอก ก็เลยว่า
แต่พัดแม่ได้วัตถุมงคล บ่ว่าสิเป็นข้าวสารกลายเป็นหิน หรือว่ายกนกขุม หรือว่าต่อเงินต่อทองอิหยังก็ให้ว่าการงานราบรื่นราบไหลตลอดเนาะแม่เนาะ
ได้ตลอดเลยจ้ะค้าขายแฮงดีขึ้น
โอ้ ค่ะ
ขายของก็ขายดีจนผู้พี่สาวผู้เอื้อย ที่นั่น อันแม่ไพนั่นล่ะ
ค่ะ นั่นล่ะ
ก็เลยเห็นก็อยากได้
ค่ะ แม่ไพ
อันนั้น อันก็อยากได้ เพิ่นว่าเห็นผู้ใดเห็นก็เลยว่า เออ ให้ต่อบุญนำแหน่เด้อ ซั่นดอก เออ บ่ยากดอก อันเดี๋ยวสิว่าตั๋วต้มกัน มันก็แม่นความจริงนี่ล่ะ เพิ่นว่า
โอ้ ให้ว่าอันนี้พิสูจน์ได้อยู่ตลาดหน้าตลาดเอกมัยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ โอ้ จังว่าดึงสายบุญมาซอยเขาเจ้าถืก เขาเจ้าได้โชคได้หมาน คือจังแม่ก็โอนมาซอยแทบทุกมื้อเลยเนาะแม่เนาะ ตอนนี้คือว่าโอนเงินเข้าแทบทุกมื้อเลย
จ้า
ค่ะ
ซุมื้อยังว่าเห็นก็ต่อบุญต่อนี่กันไปละเนาะจ้า
ค่ะ โอ้ สาธุนี่ คุณแม่ อันคุณแม่เพิ่นก็ให้ส่งไปอีกได้แม่ พร้อมกันกับของแม่ เพิ่นว่า โอ้ย แต่ว่ายังบ่หมานปานแม่พีชลูก แต่ว่าก็อยากเฮ็ดบุญนำ แม่ก็สิขอเฮ็ด ขอห้อย ขอแขนจองเป็นเจ็ด เจ็ดพญานาค เจ็ดปู่หั่น เจ็ดละ 79 บาท ลูกก็ว่าแม่นเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลาย มันสิทันได้โชคหมานคือแม่พีช เดี๋ยวมันสิตามมาดอก ลูกบอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะแม่ ค่ะ
<laughs> จ้า จ้า จ้า
จังใดก็ขอบคุณแม่พีชเด้อ ที่แบ่งปันความร่ำความรวยฝากพี่ฝากน้องเนาะ ผู้ใดได้ไปเพิ่นก็ขายของดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ของเฮา จ้า ซอยกันเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
จ้า เอา ขอบคุณคุณแม่พีชหลายๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า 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 จ้า
ลงของ เอา พี่น้องคะ เฮามาเบิ่งแม่ชีไสยะเฮาไว้
เห็นบ่ล่ะลูก
ตัวได้ไหม
นี่ 3 อันนี้ 5 นี่ ขึ้นมาที่แรกอันอยู่
ตี ตี
3 7 ลูก
ให้ว่า
อุ้ย
เห็นบ่ เออ ให้ว่าไป
อยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำนี่ ให้ว่าเลี้ยวไปไสก็เห็นแต่ 37 เนาะแม่เนาะ
35
นี่แหละค่ะพี่น้องเด้อ ในถ้ำเด้อนี่ ขออนุญาตบาดคำ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามคักเนาะ
นี่เห็นงามนี่ นี่ นี่ ฟังทางพี่
จังนั้นได้ไหม
นี่ 3 งามบ่ แม่เนี่ยไปไสแม่ก็เห็นแต่ตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้ ให้ว่าเลี้ยวไปเห็นแต่ดอกไม้สวรรค์เนี่ยก็คือมีสามดอก
สามดอก
กับเจ็ดดอก
จ้า
ค่ะ เลี้ยว
สามดอกกับเจ็ดดอกกับห้าดอกนี่ล่ะ
เออ มีสามดอก เจ็ดดอก ห้าดอกเด้อพี่น้องค่ะ มีสามดอก เจ็ดดอก ห้าดอกเนาะค่ะ อยู่ในถ้ำเด้อนี่พี่น้อง อยู่ในถ้ำ
มีแต่ดอกงาม
อ่ะ
รอยพระพุทธบาทลูก รอยเท้า รอยพระพุทธบาท รอยตีน
ธรรมดาเนาะแม่เนาะ เลี้ยวไปไสส่องไปไสให้ว่า โอ้ ให้มาปลุกมา
นี่ก็ห้า
ค่ะ
สาม
ค่ะ
ห้า ห้าอยู่ใต้ สามอยู่เทิง
โอ้ เนาะแม่เนาะ
แผ่นส่องให้เอฟซีเบิ่งคักแม่
ค่ะ เนาะ เออ แต่ว่าสามนี่ข้างงามค่ะสาม
นี่ นี่ห้า นี่สาม
ชัดเจนเนาะแม่เนาะ ชัดเจน
เออ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้สบอนี่เบี้ยงใหม่มาจับนี่
อ้าว นั่นบ่แม่
จ้ะ
ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้อยู่ในถ้ำมันก็สิเสียงก้องๆ หน่อยจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ เนาะแม่เนาะ บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ ปกติตัวนี้มันสิเป็นฮูลง
ฮูลงถ้ำเนาะ อันนี้ฮูลงถ้ำเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นได้ มีคนเข้าไปเอาของดีหลาย เพิ่นก็เลยได้ปิดเนาะแม่เนาะ
ย้านคนตายหลาย
ย้านคนตายหลายเนาะ
ย้านคนตายหลายกว่านี้ นี่ก็ตายหลายแล้ว
ค่ะ
เพิ่นก็เลยปิดถ้ำไว้ ปิด
ค่ะ
เอาปูนเอามาปิดไว้
ค่ะ เนาะแม่เนาะ เพิ่นปิดไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากมีคนลงไปเอาของดีหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปก็ไปล้มเสียหายตายเสียจากคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ทรัพย์ในดินสินในภูเนาะค่ะ เพิ่นก็สิไปไสบ่ได้ดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็สิต้องอยู่ของเพิ่นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เพิ่นมีเจ้าของเฝ้า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอารักษ์เพิ่นเฝ้าไว้ มันก็สิอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เนาะแม่เนาะ
ไม้ซี่ตัวดี เอาไป ไปเดี๋ยวลูกเอาไป
การเงินเจริญรุ่งเรือง อ้าวค่ะพี่น้องค่ะมาขอพรกับปู่นาคปกนะค่ะ ขอให้ FC แฟนช่องสุขุสุคนนะคะที่ได้เห็นคลิปนี้ให้มีแต่คำว่าความว่าเจริญรุ่งเรืองเลื้องเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะคิดเงินให้ไหลกองคิดทองให้ไหลโฮมนะคะพี่น้องเด้อ คิดเงินก็ให้ไหลกองคิดทองก็ให้ไหลโฮมปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง ก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จในเร็ววันเด้อพี่น้องค่ะ คุณละค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้กำลังถอยลงแล้วเด้อนี่พี่น้องเด้อค่ะ พูนจุดหมายที่ไปขอดอกไม้สวรรค์ค่ะพี่น้อง
แม่เบิ่งขนาดตอนลงก็ยัง
ค่ะพี่น้องเด้อค่ะแม่ซี่เฮา ขาลงก็ลงก่อนลูกก่อนหลานขาขึ้นก็ขึ้นได้แล่นน้ำก้นพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา
ขาลงก็ไปก่อน
ขาลง โอ้สุดยอดดีๆได้แม่ซี่ถอดจิตเฮานี่พี่น้องเอ้ยพุ่น ฮอดจุดหมายแล้วได้อพี่น้องพุ่นเด้อ เบิ่งลูกหลานยังอยู่เทิงๆอยู่พูน บ่ธรรมดา
สุภาพยังอยู่ไกลๆอยู่
สุดยอดสุดยอดแม่ซี่เฮา
จนสิฮอดแล้ว
โอ้พูนห้องเอาลูกเอาหลานแล้ว <laughs> เศร้าเมียก่อนเศร้าเมียก่อน เอาล่ะสุภารวย
ค่ะ
ทาแน่เป็นจังได ขาลง
ขาลงยังได้ก็มั่นใจตัวเก่าค่ะ
ว่า
ค่ะ
มันใจตัวใด
มักแห้ง 07กับ837ค่ะ
โอ้ให้ว่ามั่นใจตัวนี้เลย
แต่ว่ามั่นใจ07แห้งเพราะว่าชัดเจนค่ะค่ะพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่แห้งมาทั่วไป
ค่ะ
โอ้ยทาเด้อ
ดำเปิ้งเครื่องค่ะพี่น้อง
อ๋อ
ค่ะ มั่นใจหลาย จังได้ก็มาแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง ขันมากก็อย่าลืมเกตพญานางด้วยจ้า
กล้าเอาไม้ซัวหำบ่ เพื่อประกัน
บ่มีคำ
<laughs>
ขันบ่มาปาดคอหอยเลยพี่น้อง
เออเนาะเอาวันนั้นเล่นว่า
ค่ะ แม่น
กล้าการันตีบรรพูนตี
การันตีปานนั้นเลยค่ะขันบ่มา
ปาดข้อหอย
837 07ให้ปาดคอหอยประกันเลย
เอาข้อหอยประกัน เออข้อหอยประกันเลยโอ้สุดยอดเลยสุภาพรวยเจ้าขึ้นแน่นอนเลยสุภาพรวยเจ้า
ค่ะ ของแท้
<laughs> ก็สิมั่นใจจังซี่เป็นจังใดก็ให้ว่าเห็นคักกันบ่
แม่นขึ้นไปนี่คือเห็นคักชัดเจนมั่นใจคักแน่นอนเลยพี่น้อง
ก็เลยมั่นใจตัวนี้
แม่นค่ะ
จังใดก็มาภายในหาตัวนี้จังใดก็มาตัวใดตัวหนึ่ง
จังไดก็มา แม่น
บ่หลุด
หาโตก็เอาซับกันก็ได้นะ
ยานข้อหอยประกัน
อย่าบ่มีข้อหอย
เอาเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ก็เว้าหยอกเว้าหัวเว้าม่วนกันเนาะพี่น้องค่ะ
จ้า
ตาม
มักน้ำกระจาดเด้อพี่น้องเด้อขันบ่มักกะผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
เงินอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าเฮาก็
สิซื้อ ก่อนสิซื้อก่อนสิลงทุน
ซื้อ ก็ลงทุนพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาใหญ่ผู้ใดตัวผู้ใดต้มได้
แม่นค่ะแม่น
อย่าให้ใครหลอกใครลวงนะคะหรือว่าบางคนว่า
ค่ะ
เพิ่นวางสิได้สุภารวย
ค่ะ
อัน Pon Paroi คันเจ้ามั่นใจปานนั้นเจ้าขายลูกขายผัวเจ้าซื้อเลยซั่นลูกน่ะมี
บ่มีคนซื้อ
ผัวก็บ่มี <laughs> บ่มีผู้สิ
มันสิบ่มีคนซื้อ
มันบ่มีผู้ขาย
โอ้บ่มีผู้ขายติ
ผัวบ่มีเด้
ลูกดี
ลูกเขาก็บ่เอา <laughs> เพิ่นก็หวังดีอยู่ดอกว่าเจ้ามักหลายปานนั้นเจ้าก็อันเจ้าคันว่าเจ้ามั่นใจปานนั้นเจ้าขายนาเจ้าซื้อรถนาก็บ่มี
เออ อย่าหน้าก็บ่มีพี่น้อง <laughs> จักสิขายหยังซื้อเด้อพี่น้องค่ะ
นาก็บ่มีเนาะ
เออ ค่ะ
อุกอังแต่ว่าผู้ใดมีนาก็มาเป็นพี่น้องกับ Porn Pharoi ได้เด้อมันหยังสิยื
จ้ะ สิยืมหน้าไปขายมาซื้อเลข
มจำ
มีงัวก็ได้เด้อพี่น้อง
มัก
มีงัวมีควายก็เอามามักพรแม่พรได้เด้อค่ะ
ฝ้าวแอดมาเป็นหมู่ไว้
พี่น้องค่ะ
เพราะว่า Porn Pharoi โสด
โสด
เพราะว่าบัดนี้ผู้ใดมีไห้มีหน้าท้าทางหลายๆก็เอามายืมซื้อเลขก่อน
มายืมเนี่ย <laughs> มันใจหลาย เอามายืมซื้อเลขเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าของเจ้าของมันบ่มี <laughs> บ่มีให้ขาย
เนาะ มั่นใจคักเด้ หน้าก็บ่มี ผู้เจ้าคอมเมนต์มาบอก Porn Pharoi ขายหน้าเสียใจ Porn Pharoi บ่มีหน้าพ่อให้
จ้ะ จ้ะ
เนาะสุภารวย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยืมของเจ้าขายก่อนนะ <laughs> ถึงเลขเขาสิขึ้นให้ดอก
<laughs> ค่ะคันบ่ถึงเลขก็เซ็นไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
เนาะ เนาะ
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องค่ะโดนๆเนาะค่ะได้เว้าได้หยอกได้หัว
จ้ะ
เห็นสุภารวยมาโตเป็นๆมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเอาเปาะอยู่นี่นะสุภารวย
ค่ะ <laughs> บ่งามบ่งามติหน้าก็บ่ได้ทาแป้งพี่น้องเอ้
ค่ะ มันเหี่ยออกเบิดเด้มันขึ้นอันนี้เด้
ยสดๆไว้จั่งซี้ล่ะ ค่ะ เพื่อพี่น้อง FC เทิงขึ้นเทิงลงค่ะพี่น้องค่ะ
เนาะ
ลงก็เมื่อยอยู่เด้อพี่น้องค่ะ
เหื่อย่อยออกเบิดละที่แรกงามอยู่เด้ตอนมาใหม่ๆงามอยู่
งามอยู่
แต่ว่าตอนลงนี่มันร่วงแล้ว <laughs> ยังไดก็อย่าลืมยังก่อคันถือเลขตัวนี้
อย่าลืมเกศพญานาคเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ค่ะ ปูจมว่าฮ้อนหลังฮ้อนแดดแล้วเจ็ดบ่ครบพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ แม่น
ดวงตาก็ทันได้มีเนาะสุภารวยเนาะ
ค่ะค่ะเทิงดวงตาเทิงลูกแก้วก็ขาดปัจจัยเจ้าภาพเศียรก็ขาดอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะเพิ่นจองไว้หาเสียนนั่นหาเพิ่นทันได้พ้ออยู่สุภารวย
หาบ่พ้อสุภารวยนี่ล่ะ
สุภารวยเฮ็ดเบอร์โทรเพิ่นเสีย
โอ้ยติดต่อกลับมาหาหน่อยเด้อค่ะ
ค่ะผู้ใดฮู้โตว่าจองเศียรปู่ศรีสุโธไว้หาเศียร
ไปหาเศียรค่ะ
กรุณาติดต่อด่วนเนาะค่ะสร้างเพิ่นมา
แม่นติดต่อกลับมาแหน่
สิเอาค่าสร้างแล้วเด้อ
จ้าค่าสร้างก็ยังบ่ครบอยู่พี่น้องค่ะซอยแหน่เด้อค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะว่าเฮาได้รับปากรับคำเพิ่นแล้วเด้สุภารวยคันเจ้าภาพหาเศียรบ่มาสุภารวย
ค่ะ
Porn Pharoi สิไปยืมหน้าไผบ่มาเฮ็ด
<laughs> เอามาซอยเรื่องวันนี้ล่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เนาะ งวดนี้แหละสิได้ครบเนาะสุภารวยเนาะ
ค่ะเพราะว่ามั่นใจค่ะ เอาข้อหอยเป็นประกันค่ะพี่น้อง
ค่ะ
83707ค่ะ
ก็อย่าลืมเงินในกระเป๋าใหญ่ไผต้ม
อย่าไผตัวใดค่ะพี่น้องค่ะ อย่า
<laughs> ก่อนสิจกลงทุนให้ดึงหน้าดึงหลังไว้ก่อนเด้อนะ
ดึงหน้าดึงละ หน้าก็ขายจะเครื่องก่อน
<laughs> ขายหน้าจะเครื่องให้ว่าเอาง่ายๆก็คือเลขตัวนี้ขายหน้าตุ่มใส่จะเครื่องเลย
ค่ะ
เนาะสุภาพเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้เอาเป็ดจัดไป
มั่นใจค่ะ
ค่ะเอามักกะจัดคัดกะพานน้ำเพิ่นเด้อสุภารวยเนาะ
ค่ะ
ค่ะเอา ขอบใจสุภารวยหลายๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เว้าสู่ FC แฟนช่องให้ฟังเนาะมั่นใจคัก
จ้า มั่นใจค่ะ
เอาข้อหอยประกัน
แม่นค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เอฟซีแฟนช่องที่ซอยกดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ขอให้ถืกสามโตตรงๆ สองโตตรงๆ เด้อพี่น้องค่ะ เพราะเอฟซีแฟนช่องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมบุญมาเนาะค่ะ แอดก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่คำว่าโชคดีมีชัย มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีจ้า